Topic เดี๋ยววันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะที่กูจะมาเล่าให้มึงฟังอ่ะคือ
อืม
มันเป็นเรื่องของป่าเว้ย ป่า
ป่าเออ
ใช่เรื่องของป่าแต่ว่าจะเป็นป่าทางฝั่งโซนยุโรปเรื่องวันนี้มันจะไม่มีแค่เรื่องเดียวกูจะรวมทั้งแบบว่าเรื่องราวตำนานพื้นถิ่นความน่ากลัวของป่าแล้วก็คดีที่เคยเกิดขึ้นกับป่าทางฝั่งต่างประเทศโอเคป่ะ
ได้
วันนี้มึงเปิดร้านมาเนี่ย
เปิดดิเดี๋ยวเราเปิดเนี่ยเดี๋ยวลงไปทำ
บาร์บีคิวใช่ไหม เออเผื่อมีคนถามว่า
บาร์บีคิว
ใครอยากกินบาร์บีคิวไออ๋องคืออะไรนะเอเลี่ยนเว้นวรรค บี บี คิว ใช่ป่ะ
ใช่
รามอินทราแถวรามอินทราคือลองลอง search ดูอะไรนะ Grab LINE MAN มึงมึงเปิดแพลตฟอร์มอะไรมั้ง
Grab LINE MAN Shopee ลองดูนะจิ้มจิ้มดู
ก็แทบจะหมดเลยนะ foodpanda ไปปะ
ฮะ foodpanda ไม่มียังไม่ได้ลง
เอออ่ะ Grab Shopee LINE MAN ลอง search ดูเอเลี่ยน ใช่ไหม
เป็นวัก บี บี คิว
เอออ่ะลอง search บาร์บีคอน บี บี คิว ดูนะครับโอเค
เออไม่มีบาร์บีคอน
โอเคเอเลี่ยนบาร์บีคิวเอเลี่ยนบาร์บีคิวโอเคอ่ะวันนี้เรื่องของป่ากูว่าไหนๆจะพูดเรื่องของป่ากูกูอยากทำนี้มามานานแล้วแต่กูลืมทุกทีเลย
ครับ อืม
อยากใส่ sound effect ลงไปอ่ะ
เฮ้ยรอ
อันนี้เรื่องเรื่องเรื่องของป่าใช่ไหมเราลอง search sound effect ไหม
เออ สารเฟกของป่าเหรอ
เออแบบใส่ตอนตอนเราเล่าอ่ะ
อาเชีย
มันจะมันจะมีวะมันมันต้อง search ว่าอะไรวะ
น่าจะเป็น
forest ambient เหรอ
Forest Ambient เออ
อ่ะเดี๋ยวลองดิลองดิ
มีว่า
อ่ะทำไมมันพูดขึ้นวะ อ่ะ forest ดิ มันต้องประมาณไหนที่มันจะน่ากลัววะ
โดนล่มลื่นนะ
ถ้า dark forest ได้ปะ
ลองจะมีเหรอ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไหนวะไม่ได้ยินเลย
เออ
เออโอ้ยวังเวงว่ะ
เอานี่เหรอ
ลองดูยันดิ
ก็คล้ายกัน
เหมือนกันนะ
กูว่าคล้ายกันเนี่ยคล้ายกัน
ชอบไหนมากันนะ อันแรกดูหึงแบบว่า
น่าจะหนึ่ง เออ อ่านั่นน่าจะหนึ่ง
อ่ะโอเค
มัน มันจะป่าปะวะ
ป่าป่ามันจะดูแบบว่าป่าโล่งๆอาจจะเป็นแบบหน้าปากถ้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยกลิ่นกลิ่นประมาณนั้น
อ่า อ่าโอเคโอเค อ่ะเราก็ได้ sound effect แล้วหึ่งหึ่งแบบแบบไม่รบกวนมากนะไม่ไม่ต้องรบกวนคนฟังมากโอเค
อืม
แต่ก่อนอื่นเนี่ยจะไปป่าฝั่งยุโรปอะเรามาคุยป่าฝั่งฝั่งไทยบ้านเราไหมไม่ไม่ต้องใช้คำว่าไทยหรอกป่าฝั่งเอเชีย
อืม อืม อ่ะอ่ะ
เออป่าฝั่งเอเชีย
ฝั่งเอเชีย
มึงมึงว่าป่าแถวบ้านเราน่ากลัวไหม
อืม ฝั่งเอเชียเหรอว่าก็น่ากลัวนะมันความมืดอะมึงนึกออกปะ
อ่าฮะ ถ้าถ้าเทียบกับสภาพต้นไม้ในป่าบ้านเรากับฝั่งยุโรปมึงกลัวอะไรมากกว่ากัน
เออมันขึ้น แต่ฝั่งยุโรปก็แปลกๆเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ฝั่งยุโรปแปลกๆใช่ไหม
ใช่ไหม
กูว่าป่าฝั่งยุโรปน่ากลัวกว่านะเว้ย
อืม ด้วย
ลองลองดูภาพไหมถ้าเกิดว่า search ว่า forest อะเนี่ยป่าฝั่งยุโรปดูดิ
เออใช่ไหมเนี่ยที่ที่ที่บอกมันจะมีรูปทรงแบบ
ไอ้เหี้ยมัน ใช่มันมันเป็นแท่งตรงอะเนาะมันไม่มีกิ่งก้านเหมือน
เออ
เหมือนป่าฝั่งบ้านเราวะ
เออใช่
เออแล้วก็แบบ ยังไงบรรยากาศแม่งแบบ มันจะได้กลิ่นเย็นๆป่ะ
อืมชื้นๆเงี้ยเหรอ
กลิ่นเย็นๆ โอ้โหเชี่ยน้องอย่าง
โอ้โหอันเนี้ยแล้วคิดดูว่ามีเงาคนแบบอยู่ในหมอกๆอ่ะเออ
กูว่านะ ถ้า Night Forest เนี่ยโอ้โห ชื่อเพิ่งน่ากลัวจัดอะ
ท้องไหมเหมือนเออ
เออ เออทำไมวะทำไมมันแตกต่างจากหนังวะแบบ อ่ะสมมุติว่าสภาพแวดล้อมหนังผี
อืม
ยุโรปบ้านแบบมีพรม
อืม
มีพรมแบบบ้านฝรั่งอะไรเงี้ยกับหนังผีฝั่งบ้านเราอะเรากลัวฝั่งบ้านเรามากกว่านะเว้ยแบบความเคยชินของเสือน้ำมันของอะไรเงี้ยภาพแบบ
เออ เออ ใช่ อืมอืม
เออแต่ทำไมเป็นป่าทำไมกูรู้สึกว่าฝั่งยุโรปน่ากลัวกว่าวะ มึงว่าเพราะอะไร
อาจจะอาจจะจริตคนแล้วล่ะ
มึงมึงว่าไงมึงมึงกลัว
ความแบบ บรรยากาศ
เอเชียหรือยุโรป
ถ้าถ้ายุโรปเห็นเป็นภาพเนี้ย น่ากลัวนะมันด้วยความที่ต้นไม้แม่งแบบ มันเป็นซี่ๆแบบเห็นเป็นร่องๆอ่ะ
เออเออ
เออความบ้านเราอาจจะดูเป็นแบบป่าทึบป่ะ
เออเออใช่ใช่ป่าทึบกว่า
อ่า
บ้านเรามันกิ่งก้านที่มันต่ำกว่านะอันนี้กิ่งก้านมันจะแบบสูงกว่ามันเลยเห็นเป็น
ใช่
เป็นแบบต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออใช่
เอออันนี้อันนี้คือภาพ sample ของป่าฝั่งยุโรปแล้วกันแม่งแม่งก็จะประมาณนี้
อืม
ทีนี้กูจะพูดถึงว่าทำไมป่าทางฝั่งยุโรปอะถึงน่ากลัวกว่าเว้ยมันมีเรื่องเล่าหลายเรื่องมากเออ
เออ
อ่าถ้าเป็น เรื่องเล่าเอาเรื่องเล่าก่อนแล้วกันเอาแบบเรื่องแต่งก่อนนะเรื่องแบบตำนงตำนานอะไรพวกนี้นะเออ
เออ
มันจะมีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องกับป่าซะส่วนใหญ่เว้ยอย่างเช่นฮันเซลแล้วก็เกเทลเคยได้ยินไหม
เคยได้ยิน
ฮันเซลกับเกเทลเด็กชายเด็กหญิงคนหนึ่งที่ถูกทิ้งไว้ในป่า
อืม
โดยพ่อแม่พ่อแม่ทิ้งไว้ในป่าใช่ไหมแล้วก็ไปพบกับอะไรบ้านขนมที่ทำจากแม่มดแม่มดก็ล่อเข้าไปเพื่อที่จะกินเด็กอะไรเงี้ย
เออเออ อ่า
เออเรื่องราวนี้ก็อยู่กลางป่ามึงสังเกตไหม อยู่กลางป่าแล้วก็มีเรื่องอะไรหนูน้อยหมวกแดงก็เกี่ยวข้องกับป่า
อืม
Little Red Riding Hood อ่ะ
ไอ้นี่
เออเป็นเรื่องราวของเด็กสาวที่ต้องการที่จะไปเยี่ยมยายของตัวเองในป่าใช่ไหมแล้วก็ไปเจอกับหมาป่า
เออ อ่า
เออซึ่งหมาป่าก็อะไร werewolf
แรดวูฟเออ
เออมันจะเกี่ยวข้องกับป่าหมดเลยเว้ยตำนานอะไรพวกนี้ของของทางฝั่งยุโรปนะเออซึ่งเขาจะกลัวเรื่องป่ามาก
มันแบบ เออ
เขาจะกลัวกับเรื่องป่ามากทีนี้ไอ้เรื่องพวกนี้เนี่ยมันถูกแต่งมาจากความกลัวของจิตใต้สำนึกของคนยุโรปอยู่แล้วนะที่แบบป่ามันมันมีอะไรแบบลึกลับอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็คนทางฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะเชื่อกันว่าภายในป่าต่างๆทุกๆป่าเว้ย
อืม
มันเหมือนมันจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แบบแม่มดสิ่งประหลาดหรือว่าความมืดมิดและความหนาวเย็น อยู่ในป่าพวกนั้นน่ะ
อ๋อ อืม
เออทุกๆป่ารวมถึงสภาพแวดล้อมที่มันเหมือนคือป่าไม่เหมือนจะสว่างนะมันเป็นพื้นที่ที่เหมือนจะสว่างนะเว้ย
อืม
ใช่ป่ะถึงแม้จะกลางวันใช่ไหม
อืม
บ้านเราก็เป็นงั้นปะวะถ้าไปอยู่กลางป่ามันก็
มันก็สว่างอยู่นะถ้ากลางป่า
แต่มันมันจะโดนบังไปด้วยแบบ
ความทึบๆมันแล้วแต่มันแล้วแต่โซนด้วยแหละอ่ะ
ใบไม้ แล้วแต่โซนนี่
มันแล้วแต่โซน
หมายถึงไงนะ
แบบบางบางช่วงมันอาจจะเป็นแบบว่าเขาเรียกเป็นทุ่งบางช่วงก็เป็นแบบช่วงที่เป็นป่าทึบแบบแสงลงไม่ถึงอ่ะก็มี
อ๋อ อ่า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 
ที่เคยไปเดินอ่ะอืม
คือป่าแม่งเหมือนก้ำกึ่งแบบเออจะสว่างไม่สว่างแล้วก็บางโซนอ่ะนะ
ใช่แล้วแต่บางโซนเลย
แล้วก็หนังบางเรื่องอ่ะมันก็จะชอบใส่แบบอ่ะสมมติว่ามึงมึงมีซีนหนังในจอเนี่ยที่กูกำลังขึ้นอยู่อ่ะ
อืม
มึงมึงจะหลอกคนดูไงให้แบบขนลุก
อืม หลอกคนดูใช่ไหม ถ้าซีนนี้เหรอกูรู้สึกว่าการที่ มันมีคนแบบว่าอยู่ในช่องที่มันเป็นช่องแคบๆอ่ะ
อ่าฮะ
อาจจะเดินผ่านแล้วแค่หันมามองแม่งก็ แม่งรู้สึกว่าวังเวงอ่ะมันด้วยความที่มันซับซ้อนมากๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่า เออเออเออ
นึกออกใช่ไหมแล้วมันมีคนแบบยืนอยู่แค่เงาเงาหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ แล้วไอ
มันก็ให้ความแบบอึดอัดหรือว่าแบบ หลอนๆแล้วอ่ะ
เอาหน้าแทรกไประหว่างไม้อะไรอย่างงี้ป่ะชะโงกออกมา
เออ โง่ออกมาแค่แบบ
เออเออ
ออกมาอย่างเงี้ยโอ้
เออเออเฮ้ยมันโหใช่ป่ะเออมันมันมีหนังบางเรื่องที่มันมันใช้มุกนี้แล้วมันน่ากลัวมาก
เออ
แล้วก็เรื่องของป่ากูว่ามันมันมีเรื่องของกิ่งกิ่งใบไม้ที่มันแห้งๆที่มันไม่มีใบเว้ย มึงมึงเคยสังเกตไหมถ้าเกิดว่ามึง
อือฮึ
search คำว่าฮาโลวีนอะ
เออ
เออ Halloween vector tree อย่างเงี้ยมึงจะเจอกับต้นไม้ที่มีกิ่งก้านอย่างงี้เว้ย
อืม อ่าแง่งๆเออ
เออมักไม่เคยมีฮาโลวีนไหนที่แบบต้นไม้มันจะมีใบอะ
อืม
นั่นคือนั่นคือแบบว่าไอ้ความมันกิ่งก้านมันมันกับจิตวิทยาคนในในรูปทรงเลยค่ะคณิตพวกเนี้ยมัน มึงว่ามันให้ความรู้สึกไงวะทิ่มทิ่มแทง
เขาเรียกอะไรมันดูแห้งแล้งอ่ะมันดูแบบไม่สดใสอ่ะไม่รู้สิ
ไม่มีชีวิตชีวานะ
เออไม่มีชีวิตชีวา
เออเออใช่ไอ้พวกเนี้ยมันก็มีผลต่อมนุษย์เหมือนกันนั่นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไอ้หนังบางเรื่องอ่ะมันถูกใส่พวกกิ่งก้านที่มันที่มันไม่นี่แบบเว้ยไม่มีใบอ่ะแล้วก็สังเกตว่าหนังสยองขวัญหลายๆเรื่องอ่ะถ้าเกิดว่าจะต้องแบบแซมต้นไม้เข้าไปแล้วถ้าเลือกได้นะอยากให้บ้านนั้นแม่งดูแบบรกร้างอ่ะแม่งจะเป็นต้นต้นที่ไม่มีใบเว้ย
อืม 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 อืม
กูจำได้เรื่องบ้านเช่าบูชายัญ
ที่มีแต่กิ่งๆอ่าเออ
เห็นปะ เออก็จะเลือกแค่กิ่งที่มันไม่มีใบเว้ยทั้งทั้งที่แบบว่าตอนเลือกอ่ะ
อืม
เอ้ยกูจะตัดต้นไม้นี่ออกก็ได้นะแต่เขาไม่ตัดสังเกตปะ
เออ
เออเขายอม
เล็มออกซะ
เออเล็มออกไว้แล้วเขายอมปล่อยให้ต้นไม้ที่มันไม่มีใบอะวางอยู่ตรงนี้เว้ยให้เรารู้สึกว่าบ้านหลังนี้แม่งมีอะไรบางอย่างอะ
อืม
เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้ว่าเรื่องของป่ากับต้นไม้ที่มันไม่มีใบอ่ะมันมีผลเกี่ยวข้องกับจิตใจมนุษย์อะเนาะ
เออ
เออประมาณหนึ่ง ที่
นี่มันมีไอ้นี่ด้วยอะไรนะที่ เทป ไอ้สที่เราไปถ่ายกันที่ชลบุรีอ่ะมันจะมีตรงร้านอาหารอ่ะจำได้ปะ
เดี๋ยวนะร้านอาหารนะชลบุรีใช่ไหม
เออมันจะมีฉากหนึ่งมันจะมีถ่ายเป็นต้นไม้มาที่เราไปร้านอาหารกัน ร้านอาหารล้างอ่ะที่พัทยา
ร้านล้างบางแสนใช่ไหม
เออที่เราไปกันมันจะมีฉาก
อ่า อ่าเทปนี้เทปนี้อ่ะ
เออเทปเนี้ยช่วงเปิดอ่ะมันจะมีกิ่งไม้แห้งๆในโซนๆแถวๆนั้นนี่ไง่
อาโอเออเออเออกูจะไปแล้วกูจะไปแล้วตอนไปถ่ายไอ้เชี่ยขนลุกจัด
นี่ไง นี่ จำได้ไหมเออ
ถ่ายตอนคืนไปเก็บไปเก็บฟุตมาแม่งแม่งน่ากลัวมาก
เออขนลุกจริงที่ถ่ายเก็บฟุตมา ใช่ใช่
เออเออใช่ใช่
นี่ไง
เออเออเฮียเพิ่งหนังผีจัดเฮียเอ้ย
อา เออ
เออใครใครที่ยังไม่เคยดูคลิปนี้ลองไปดูครับมันนานมากหนึ่งปีโอ้โหหนึ่งปีแล้ววะ
เออลอง
มีพี่กอฟฟูด้วย
เออ
เอองานนี้แม่ง masterpiece จัดอะ
เออ
มันจัดมันจัด ไปอ่ะลองไปดูลองไปดูลองไปดูร้านล้างบางแสนนะครับทีนี้มันมีกูรวมเรื่องเล่ามาเกี่ยวกับป่ามันมีทั้งตัวประหลาดมีทั้งคดีที่เกิดขึ้นจริงด้วยนะ
มันมัน อ่ะ อืม
ขอเริ่มที่มันมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ชื่อว่า The Wailing Mountain เว้ยหรือว่าภูเขาร้องไห้ คือมันเป็นทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์หรืออะไรก็ก็ไม่ทราบนะคือบางคนเขาบอกว่า อ่าคนบางคนน่ะจะสามารถสื่อสารกับป่าได้เหมือนกับบางคนบางคนมีเซนส์ในการมองเห็นผีอะ
อืม
เออซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่สามารถสื่อสารกับป่าได้อะเวลาเดินเข้าป่าเขาจะได้ยินเสียงอะไรแปลกๆหรือว่าได้ยินเสียงป่านั้นร้องไห้เว้ยมันเป็นเฉพาะกับบางคนแต่ว่าตามหลักทางวิทยาศาสตร์อาจจะอธิบายได้ว่าเออเยื่อในแก้วหูมันคนเราไม่เหมือนกันเหมือนกับคนขึ้นเครื่องบินแล้ว landing อ่ะขึ้นบิน landing ลงแล้วปวดหูอ่ะบางคนก็ไม่ปวดบางคนก็ปวดอ่ะ
อืม
เออมันมันไม่เหมือนกันอันนี้ตามหลักทางวิทยาศาสตร์นะแต่ว่า
อืม
ถ้าถ้าตามที่เราคิดอ่ะคือบางทีเสียงร้องไห้อาจจะเป็นเสียงลมหรือเปล่าหรือเสียงอะไรที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้เนาะเสียงสัตว์ป่าอะไรเงี้ย
เออเสียงที่มันลอยมาตาม
เออ แต่ ตามลมเออหรือคือในป่ามันมีอะไรบางอย่างที่แบบเรามองไม่เห็นอยู่แล้วอะมันอาจจะเป็นเสียงนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเออแต่ว่าบางคนก็บอกว่าเขาเรียกภูเขาร้องไห้เหตุการณ์แบบนี้นะ
เออ อืม
The Wailing Mountain
อา
อืม แล้วก็มีเรื่องเล่าของบาบายาก้าอันนี้คืออีกเรื่องเล่าหนึ่งที่เกี่ยวกับป่าคือ บาบายาก้าเหมือนกับเป็น จะถูกจะถูก พูดถึงในฐานะแบบหญิงชราที่น่ากลัวมากเขาจะมีรูปลักษณ์ที่แบบเหมือนแบบเหมือนแม่มดอะฟันเน่าผุเต็มไปด้วยหนอนอะไรเงี้ย
เออ อืม
เอออยู่อาศัยอยู่ในป่าไว้อาศัยอยู่ในกระท่อมกลางป่าลึกอะไรเงี้ยนะบางคนก็เล่าว่ารั้วบ้านของบาบายาก้าถูกทำจากกระดูกมนุษย์อยู่ในป่าลึกๆเอออันนี้เป็นตำนานพื้นเมืองของแต่ละที่นะเออ
อืม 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 อืม
แล้วก็ทางป่าบ้านเราอ่ะ ถ้ามึงมึงพูดถึงแบบสัตว์ที่ที่มันแบบว่ามีฤทธิ์เดชหรือว่ามีการหลอกหลอนอ่ะมึงมึงว่าสัตว์อะไรอยู่ในป่า ทางฝั่งบ้านเราอ่ะ
เรากำลังนึกถึงเสือสมิงอะที่เขาแบบมีตำนานกันอะ
ใช่ เสือสมิงเสือสมิงบ้านเราจะถูกพูดถึงนะแบบว่าเป็นเสือที่แบบว่าสามารถแปลงกายได้หรือสักอย่างหนึ่งได้มีฤทธิ์เดชอะไรเงี้ยนะ
อืม
บ้านเขาก็มีนะเว้ย
เออ
แต่บ้านเขาไม่ใช่เสือมึงคิดว่าเป็นอะไร ขอให้มึงเดาเล่นนะ
อะไรลิงเหรอ
อ่ะไม่ใช่ขอขออีกสองสองสองสัตว์อะ
ลิงอย่างเงี้ยเหรอ
ลิงไม่ใช่
เออ อะไรอะ
เรามักจะเห็นในหนังบ่อยๆ เวลาเข้าป่า
กวางเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงดิ
บ้าน บ้านเขากวางสมิงเว้ย
อ๋อเหรอ
เออบ้านเขากลัวกวางมึงมึงสังเกตหลายๆเรื่องดิหนังหลายเรื่องอ่ะเขาจะใช้กวางเป็นสิ่งเหนือธรรมชาติอย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนไปตามหาเพื่อนในป่าเห็นป่ะ
อ๋อ เออเออเออ
กวางวิเศษอะไรเงี้ยหรือว่าหรือว่ากวางที่มันแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวหน่อยซึ่งทางฝั่งบ้านเขาจะจะกลัวเรื่องกวาง แล้วก็กวางอ่ะมันมันไปอิงกับ
อืม
สัตว์ตัวหนึ่งเป็นสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่มีความเชื่อกันมาตั้งตั้งนานแล้วไว้ตั้งแต่แบบยุคมนุษย์เกิดใหม่ๆอ่ะเออ สัตว์ตัวนั้นน่ะชื่อว่า The Wendigo หรือ Wendigo มันเป็นสัตว์ตำนานอย่างหนึ่งที่แบบเป็นเป็นสัตว์ประหลาดแล้วก็เป็นวิญญาณที่มาจากเรื่องเล่าของชาวอเมริกันพื้นเมืองอะเนาะเป็นพื้นที่ทางตอนเหนือของอเมริกาแล้วก็แคนาดา
อืม อืม
เนี่ยรูปทรงแม่งประมาณนั้น
อ๋อ เหมือน เหมือน Baphomet อะไรอย่างงี้เลยเปล่า
เออมันมันจะเป็นทรงแบบครึ่งคนครึ่งกวางเว้ยหรือบางคนก็อาจจะเป็นแค่ตัวคนอย่างเดียวแต่ว่าที่คล้ายๆกันเลยก็คือผิวแห้งหยาบกระด้างแล้วก็เนื้อติดกระดูก
เออ
เออจะอาศัยอยู่กลางป่าแล้วก็เขาบอกว่ารูปรูปลักษณ์นะรูปลักษณ์มันจะแบบว่ามันมันตามตามแต่ละคนบางคนก็แบบเหมือนมันถูกกวางเข้าสิงอะไรเงี้ยมันจะเป็นเรื่องของความโลภความแบบการกินคนความหนาวเหน็บเป็นตัวแทนแห่งความหนาวในทางฝั่งในป่าของทางฝรั่งเว้ยวินดิโก้นะ
อ๋อ อืม เออ เออ
รูปลักษณ์ก็จะแบบอ่ะตามนี้เลยคือแขนขายาวผิดรูปร่างกายแห้งมีเขี้ยวมีเล็บมีคมอะไรเงี้ยนะแล้วก็บางครั้งอ่ะ
อืม
เป็นครึ่งคนครึ่งสัตว์แล้วก็พฤติกรรมเนี่ยถูกบรรยายว่าเป็นเจ้าแห่งการล่าสัตว์แล้วก็สามารถล่อลวงหรือว่าควบคุมมนุษย์ได้
เออ
เวนดิโก้จะถูกเชื่อมโยงกับการกินเนื้อมนุษย์แล้วก็ความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุดเพราะว่ามันมีความเชื่อหนึ่งขึ้นมาว่าในสมัยก่อนคนที่แบบว่าติดอยู่ในป่าหรือว่าสักอย่างหนึ่งอ่ะคือความหนาวเหน็บมันไม่สามารถหาอาหงอาหารได้ง่ายๆเนาะ
อา เออ อืม
บางครั้งก็จะกินเนื้อกันเองเว้ยแบบคนหันมากินเนื้อกันเองอะไรเงี้ยเออแล้วจนกระทั่งแบบความหนาวเหน็บมันกลืนกินเขาจนกลายเป็นวินดิโก้ขึ้นมาก็เลยเป็นเรื่องของวินดิโก้ไปเออแล้วมันก็จะมีกงมีเกมอะไรที่แบบว่าให้เราเดินเข้าไปในป่าที่มีอากาศหนาวอะไรเงี้ยแล้วก็จะเจอวินดิโก้
อืม อือฮึ เออ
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 ทำนองนั้น ทีนี้นอกเหนือจากตำนานเนี่ยมันมีคดีบางคดี ที่เกี่ยวกับป่า แล้วก็ภูเขาแล้วแม่งก็น่าขนลุกมากซึ่งเรื่องที่จะเล่าต่อไปเนี้ยมันมันเกิดขึ้นจริงนะเว้ยมันเกิดขึ้นจริงนะอ่ะคดีแรกที่กูจะยกตัวอย่างอ่ะคือ
อืม เออ
เขาเรียกว่าชื่อชื่อคดีเป็นเป็นภาษาเยอรมันนะเออ Dyatlov Pass Incident ในปีห้าเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้าอ่ะ
อืม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืออ่ามีการตั้งชื่อกลุ่มว่าอิกอเออ
อืม
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเทือกเขายูเรลทางรัสเซีย เก้าคนเสียชีวิต เป็นกลุ่มนักเรียนและก็นักเดินป่าที่แบบมาจากสถาบันสถาบันหนึ่งนะแบบเหมือนเหมือนไปเดินป่าอะไรเงี้ย
อืม
ตายหมดเลยเก้าคนแต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกคือ
เออ
เต็นท์น่ะถูกฉีกจากด้านในเว้ย เต็นท์พวกเขาอะถูกฉีกจากด้านในแล้วก็เหมือนแหวกออกมาแล้วก็ออกมาข้างนอกอะเออ
ฮะ เออ เออ
และการสืบสวนนะเพราะว่าเต็นท์พวกเขาจะถูกฉีกจากด้านในแล้วไม่ฉีกจากด้านนอกเหมือนโดนทำลายจากด้านนอกอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบโดนฉีกแบบด้วยด้วยแรงเยอะมากแล้วก็แบบดูกระจงกระจัดกระจายเหมือนเหมือนมีการต่อสู้อ่ะเออแล้วถูกฉีกด้านในแล้วสภาพศพของพวกเขาทั้งเก้าคนอ่ะ
อืม
พบที่พบในสถานที่นะกระจัดกระจายกันไปคนละทางเว้ย
เออ
บางคนมีบาดแผลสาหัสอย่างเช่นหลังหักกระดูกแตกกะโหลกแตก
โอ้โฮ
เอออะไรเงี้ย
อา เออ
แล้วในขณะที่บางคนไม่มีบาดแผล หรือว่าบางคนก็แบบตายไปเฉยๆอย่างนั้นอะแต่ทุกคนที่เหมือนกันคือทุกคนแก้ผ้าเว้ย
เออ เออ อ๋อเหรอ
ทุกศพ ใช่ทุกศพไม่ไม่สวมใส่เสื้อผ้าเลยตั้งแต่ออกจากเต็นท์แต่เต็นท์ถูกฉีกจากด้านในนะทีนี้ความเสียหายที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งคือ
เออ
บางศพอ่ะมีความเสียหายอย่างเช่นตาหายลูกตาหายบางคนลิ้นหาย
เออ
เออซึ่งแบบบางคนอวัยวะหายแบบไม่ทราบสาเหตุเลยอ่ะเออด้วยสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าหาหาไม่เจอหาอวัยวะไม่เจอ
เออ เออ
และการสอบสวนตอนนั้นอะสมัยโซเวียตนะ ไม่สามารถให้คำอธิบายแบบชัดเจนได้ไปว่าไอเหตุการณ์ตายของพวกเขาทั้งเก้าคนอะมันมาจากอะไรบางคนก็เอ่ออุบัติเหตุ
อืม
การฆาตกรรมหรือว่ามีทหารบุกรุกแล้วก็สร้างสถานการณ์บางคนก็คิดไปถึง ยู เอฟ โอ เว้ย เออ
อืม
ซึ่งมาจนถึงปัจจุบันอะทั้งเก้าคนยังไม่รับไขปริศนาเลยว่าตายเพราะอะไร
เออ
เออคือแม่งงงมากเต็นท์ถูกฉีกจากด้านในนะแต่บางคนอ่ะมันมีทฤษฎีหนึ่งเขาบอกว่า มันมีเสียงลมตามร่องเขาเว้ยที่มันกล่อมประสาทมนุษย์ แบบพอเราได้ยินแล้วเราหลอนอะหลอนจนแบบ
เออ
แบบเครียดอะเครียดแล้วก็แบบแบบฆ่ากันเองอะเข้าใจปะ
เออ อืมหลุดไปเลยอย่างงี้
เออเป็นแบบเป็นเป็นเสียงคลื่นตามร่องเขาที่มันที่มันผ่านมาพัดผ่านมาอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเขาก็อยู่สูงแล้วก็มันมีเสียงวิวอยู่ตลอดนะอันนี้ก็ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะเนี่ยมันมีภาพถ่ายตอนนั้นเว้ย
เออ ที่เต็นท์ฉีกอะนะ
ใช่เนี่ย เต็นท์ฉีก
เออ
เนี่ยแล้วก็ยุ่งไปหมดเลยแล้วแล้วดูดิแม่งเป็นที่โล่งที่ราบเห็นปะ
เออว่ะมันไม่ใช่แบบ
ไม่ใช่แบบมีปงมีป่าอะไรเงี้ยเออ
กลางป่าขนาดนั้นอะ เป็นทุ่งอะ
อ่ะแล้วบางศพอยู่คู่กัน
เออ
เออมีการแบบวาดสีดงสีแดงอะไรเงี้ย แล้วก็มีการสืบกันมีการเดินป่าไปอะไรเงี้ยเออซึ่งซึ่งแบบแม่งน่าขนลุกมากจู่ๆมันก็ตายปริศนาเว้ยนี่คือเหตุการณ์ในปีห้าเก้าที่เคยเกิดขึ้นจริงก็ยังไขคดีไม่ได้นะส่วนอีกเรื่องนึงคือหุบเขาหัวขาด
เออ เออ
หรือว่า
อืม
The Valley of Headless Men เคยมีคดีเรื่องของคนหัวขาดที่ที่หุบเขานี้ไอ้เรื่องของหุบเขากูกูก็กลัวนะแม่งแม่งลึกลับอ่ะมันสวยแต่แม่งลึกลับเว้ยเนี่ยหุบเขาหัวขาด มันจะเป็นร่องไปเห็นปะ
เออเป็นร่อง
เออมันจะมันจะเป็นร่องแล้วก็ตรงกลางมันก็เหมือนเหมือนจะเป็นที่ราบนะแต่ตรงกลางเป็นป่านะอันนี้มันมุมสูงเฉยเลยรู้สึกแบบ
อ้าวเหรอ
เออเป็นมุมสูงแต่จริงมีป่าเห็นปะ มันมีต้นไม้ขึ้นอะไรเงี้ย
เออๆไปบางบ้าง อืม
ซึ่งหุบเขาหัวขาดอ่ะเออมันเป็นเรื่องที่น่าสะพรึงกลัวแล้วก็เป็นตำนานในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวลึกลับคือมักจะไปที่เนี่ยเพราะว่ามันลึกลับมากเว้ย ที่นี่ถ้าเกิดว่าไอ้ไอ้
เออ
The Valley of Headless Men อ่ะมันเป็นฉายาแต่ว่าจริงๆอ่ะมันคือ Nahanni National Park Reserve มันจะอยู่ทาง North West ของแคนาดาเออ
อืม
หุบเขานี้ก็คือเป็นชื่อตามตามคดีที่เคยเกิดขึ้นก็คือหุบเขาหัวขาดเพราะว่ามีการพบศพหัวขาดในช่วงปีสองสิบต้นต้นศตวรรษที่สองสิบนะเออ
เออ
ตามเรื่องเล่าคือหุบเขาเนี่ยมันเป็นที่ตั้งเหมืองเว้ยมันมันเหมือนมีเหมืองทองอยู่แล้วก็หายากเออแบบ
เออ
เป็นที่ชุกชุมของทองอะไรเงี้ยเออคนจะแบบมักจะไปขุดทงขุดทองกันเพื่อเอามาขายเนาะ หลายคนที่เข้าไปในหุบเขาเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่เคยกลับออกมาเว้ย แล้วบางคนที่พบศพในนั้นน่ะมีคดีหัวขาดด้วยทำให้เกิดความเชื่อถึงการมีอยู่ของวิญญาณร้ายหรือเวนดิโก้ต่างๆหรือว่ามีสิ่งประหลาดที่อยู่ในหุบเขานี้
อืม อืม
ตามตำนานที่เนี้ยคือเป็นการพบธรรมชาติที่มันมันไม่ค่อยธรรมดามันจะมีบางจุดที่แบบจู่ๆก็มีน้ำพุร้อนจู่ๆผาก็ตัดขาดแบบแปลกๆอ่ะ เรียกเรียกว่าอะไรนะภูมิศาสตร์อ่ะ
เออๆ เออภูมิศาสตร์
ภูมิศาสตร์ของเออภูมิศาสตร์ของนี่เนี่ยมันมันมักจะแปลกๆเว้ยอันนี้มันก็ก็หาสาเหตุไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องของธรรมชาติเนาะแล้วก็มีเรื่องของการหายตัวไปของผู้คนแล้วก็ความรุนแรงที่แบบไม่สามารถอธิบายได้ของคนในนั้นแบบกลับออกมาแบบจู่ๆก็โดนโจมตีโดยใครก็ไม่รู้อะไรเงี้ยเป็นกรงลงกรงเล็บแล้วก็หนีออกมาได้อะไรประมาณนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนไปตอนปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดอ่ะ
เออ
มีคดีพี่น้องสองคน คือตัดสินใจจะเดินเข้าไปในป่าคือเหมือนเดินเล่นน่ะเดินแบบชมป่าอะไรเงี้ยเออ
อืม
แต่ว่าหายไปเลยไม่ออกมาเลย
เออ
ครอบครัวไปตามหาเจ้าที่เข้าไปหัวขาดทั้งสองคนเลยเว้ย
อ๋อ
เออแล้วหาหัวไม่เจอ
เออ
เออหาหัวไม่เจอจนกระทั่งตอนนั้นน่ะมันก็เลยได้ฉายาว่าหุบเขาหัวขาด
เออ เออ
เออแต่ว่าไม่ใช่ทุกเคสที่เข้าไปแล้วหัวขาดนะคือเป็นแค่บางเคสเออแต่ส่วนใหญ่อะคนที่เข้าไปจะไปหาทองแบบได้ขึ้นชื่อเรื่องของแบบทองอะเนาะกูก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกับความโลภของคนหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่แบบจะเข้าไป
อา เออ
เพื่อหาทองแล้วมันมีบางอย่างที่มันลึกลับเฝ้าอยู่อะไรประมาณนี้นะเออ
อืม ๆ
สุดท้ายนี้เนี่ยเอ่อก่อนจบคอนเทนต์เนี้ยมันมีเรื่องเล่าใน The Ghost Radio เมื่อเช้ากูนั่งฟังอยู่ของพี่แจ็คกันนะ
อืม
มันมีเรื่องเรื่องเล่าของหุบเขาหัวขาดที่คุณทอม ยู เอส เอ เขาเล่าเว้ยแต่แต่ไม่ใช่ป่านาฮันนี่วอลเล่ที่นี่นะเออ
อืม อะฮะ
เหมือนเป็นเป็นป่าที่อื่นเออเป็นป่าที่อื่น
อา
เขาบอกว่าคนหายในป่าของทางโซนยุโรปอ่ะมันเป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากเว้ยปีนึงหายไปเป็นพันคนนะเว้ยในป่า
เหรอ?
เออซึ่งซึ่งมันมันมันเหมือนเป็นเรื่องธรรมดาที่แบบว่าไม่ไม่ออกข่าวกันแล้วอะคือหายอย่างเดียวเลยเพราะว่าเขาเขามีกิจกรรมแบบการเดินป่าใช่ไหมเออ
อ้อ ๆ
แล้วส่วนใหญ่ก็จะแบบเดินป่าแบบไปในโซนที่แบบคนไม่ค่อยไปกันหรือแบบมองหาอะไรไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
เออประมาณนั้นมีคนหายเป็นหลักพันคน ส่วนหาเจอน้อยแต่ส่วนใหญ่จะหาไม่เจอหายไปเลย
เออ
สาบสูญไปเลยเออแล้วมันก็มีเรื่องเล่าของการกินเนื้อมนุษย์สมัยก่อนอะไรเงี้ยอาจจะมีอะไรบางอย่างอยู่ในป่าหรือเปล่าวะเนาะแล้วก็
อา อืม
คุณตัวคุณทอมอ่ะเหมือนเขาอยู่อเมริกามันแล้วก็เล่าเรื่องป่าบ่อยมากอยากให้ทุกคนลองติดตามลอง search แบบคุณทอม The Ghost Radio อ่ะเออแบบเขาเล่าน่ากลัวมากมีมีเรื่องของกฎการใช้ชีวิตในที่แห่งหนึ่งด้วยคือแบบน่าน่ากลัวจัดแล้วก็มีเรื่องของเวนดิโก้ด้วย
เออ
เออ
อ๋อ อ๋อ รู้แล้ว เหมือน เหมือนเคยฟังอยู่ที่เขาไปล่าสัตว์เปล่า?
เอออ้าวมึงเคยฟังเหรอ
เออ เหมือนเคยฟังเลย เรื่องที่ไปล่าสัตว์อะ
เออใช่ที่เรื่องเป็นชั่วโมงอ่ะคนดูเป็นล้านวิวอ่ะ
ที่ที่ ที่กูนึก ที่นึกออกเรื่องกวาง ก็เพราะว่ากูฟังเรื่องนี้มาเนี่ยแหละว่าแบบกวางเปล่าวะ
เออ
ไม่แน่ใจ เออ
เออใช่เนี่ยคุณทอมนี่แหละตอนนั้นมึงฟังใช่ไหม
อ๋อเหรอ เออเหมือนฟังเรื่องกวางแหละ
เหี้ยแม่งแม่งน่ากลัวจัดแม่งน่ากลัวจัด
เออน่ากลัว
เออเหมือนเขาบอกว่าเหมือนถ้าถ้า Wendigo ที่เป็นกวางอะล็อกเป้าขายแล้วคนนั้นแม่งตายเลยปะที่เขาพูดอะแบบล็อกเป้าปุ๊บตายเลย
ใช่เหมือน mark เลยอะเออเหมือนปัก
เออ
mark เลยอะ
แม่ง mark เลยที่แม่งน่ากลัวจัดอ่ะลองไปติดตามดูนะครับนี่คือเรื่องของป่าในวันนี้จริงๆแล้ว
เออ น่ากลัว ครับ แล้วดูดิสมมติอะเนี่ยไอ้ตรงร่องเนี้ยแล้วลองคิดดูถ้ามันน้ำแบบเต็มร่องเนี้ยมันสังเกตว่าเหมือนรู้สึกว่าแบบมันเป็นเหมือนแบบ
ทำไม
แอ่งแอ่งเขื่อนเลยนะหมายถึงว่า
อ๋ออ่าอ่าฮะอ่าฮะ
แล้วถ้าน้ำมันขึ้นสูงมาถึงขอบเขาอะ
เออ
แบบล้นล้นเลยอะโอ้โห จะน่ากลัวขนาดใช่ไหมเหมือนเหมือนร่องน้ำป่ะเหมือนร่องทะเล
เออเหี้ยแม่งน่ากลัวเข้า กูว่าเคยมีน้ำกัดเซาะตรงนี้เว้ยแม่งเลยเป็นร่องเนี้ย
ใช่ เนี่ยมันสูงขนาดถูกไหม
เออ
ถึงสูงขนาดเนี้ย
ใช่น่าจะเคยมีการกัดเซาะของน้ำแล้วน้ำแม่งหาย
เออน้ำแบบไม่ได้มีเยอะแล้วอะเออแต่มันเป็นร่องเนี่ยน่ากลัวว่ะ
เดี๋ยวแม่งน่ากลัวจัด เรื่องแบบก็
บากลงไปเลยอะ
สวยงามอันอันนี้น่าจะตรงกลางว่ะเหมือนมีคนไปนะ กลางร่องเออแม่งจะแม่งจะเป็นประมาณเนี้ย
อ่าอ่า เออ
เนี่ยน่าจะทรงๆนี้แหละ มีแล้วต้นไม้ทางฝั่งว่ามันจะแหลมๆนะ
เหมือน เออเป็นชี้ๆขึ้นมาตั้งตรงอะไรเงี้ยเออ
แหลมๆ เออ ตั้งสวยตั้งขึ้นมาอะไรเงี้ยคือแม่งแม่งก็สวยแหละแต่
อืม
<laughs> มันก็น่ากลัวไอ้เหี้ยถ้าไปคนเดียวมันก็กลัวกลัวอยู่เดียว
เออ
เอออ่ะนี่เรื่องเล่าของป่า
กลัวป่าเขาอ่ะมันวังเวง
ใช่ครับอ่ะเรื่องเล่าของป่าประมาณนี้เดี๋ยวเทน่าจะหาแล้วมาเล่าทุกคนก็สามารถ Comment บอกได้นะว่าแบบอยากให้เรา ไปหาข้อมูลบนเรื่องอะไรมาเล่าเนาะ เออเรื่องเรื่องของป่าทางฝั่งยุโรปไปแล้วแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับไปแล้วครับผมออกไปแล้ว
ผม
บ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ